นะครับผมตัวแรกของเราแต่ก็
มวย
พูดไปในคลิปอะครับว่าขอให้มันหมานขึ้นนะครับ ให้แบบว่าได้แล้วก็ได้อีกนะครับผม
มาแล้ว
แล้วก็ทันใดนั้นครับก็มาอีกแล้วครับ ตัวนี้ก็โอ้โห
ทูน่า
เป็นปลาทูน่านะครับผมไม่เจอมาโคตรนานเลยครับ ผมไม่เคยได้ด้วยซ้ำครับปลาทูน่าเนี่ย ก็ไม่คิดว่าทะเลอ่าวไทยของเราก็จะมีปลาทูน่าเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้อยู่ประมาณที่ 7-8 กิโลเลยนะครับผม เนื่องจากผมกลัวว่ามันจะล่าช้านะครับ ผมก็เลยได้ไปทำการช่วยนะครับ ในการปลดในครั้งนี้นะครับ ก็จะได้ประหยัดเวลานะครับ ผมแล้วก็จะได้ดึงอวนกันต่อนะครับ
โอ้ย โอ้โหสงสัยน่าจะต้องโดดทะเลพรุ่งนี้
แล้วก็นี่นะครับปลาทูน่าตัวแรกของเรานะครับ ได้ทำการปลดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมจะให้ดูหน้าตานะครับ
โอ้โห
นี่เลยครับ ตัวนี้ 7-8 กิโลเลยทีเดียวนะครับ